เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือนายไพโรจน์เมฆขยายอายุ 57 ปี เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลสันมหาพลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาหายไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนทำให้กังวลว่าจะได้รับอันตรายนะคะโดยก่อนหน้านี้มี คนพบตัวนายไพโรจน์ครั้งสุดท้ายที่เขื่อนแม่แฝกแล้วก็ทางกู้ชีพกู้ภัยและหน่วยงานต่างๆเนี่ยออกค้นหาแต่ไม่พบตัวนะคะจนล่าสุดเมื่อวานนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายชาติชายพานิชสมาชิกอบจ.เชียงใหม่เขต 1 อำเภอแม่แตงแจ้งว่าชาวบ้านเนี่ยไปพบตัวนายไพโรจน์แล้วอยู่ในป่าบ้านห้วยส้มพื้นที่ตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงแล้วก็พบในสภาพอิดโรยเนื้อตัวเหลืองซีดเนื่องจากไม่ได้กินอะไรหลายวันนะคะนายไพโรจน์ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยหลงป่าหาทางกลับบ้านไม่ได้จากนั้นทางอาสาสมัครกู้ภัยก็นำตัวนายไพโรจน์ไปส่งโรงพยาบาลแม่แตงล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะซึ่งการตามหาเนี่ยเขาบอกว่าพยายามตามหาถึง3วันตามหาอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ก็หาไม่เจอสักทีนี่เป็นภาพวงจรปิดคือจับภาพได้ เป็นภาพสุดท้ายที่เขาหายไปนะคะแต่ว่าล่าสุดก็พบตัวแล้วนะคะอาการปลอดภัยนะคะสภาพแบบนี้เลยนะคะ
ก็ดีใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ